วันนี้เราจะผัดบวบนะคะ ทุกคนค่ะ ผัดบวบใส่เนื้อหมูแล้วก็ใส่ไข่ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้คือเจียวกระเทียมให้หอมค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปเสร็จแล้วก็ผัดให้สุกนะคะทุกคนค่ะ ผัดไปเลยค่ะทุกคน เนื้อหมูสุกแล้วก็ใส่ไข่เลยค่ะทุกคนค่ะ เนื้อหมูสุกแล้วใส่ไข่เลยค่ะ เราจะใส่ไข่สองลูกนะคะทุกคนค่ะ อันนี้เราก็จะผัดไข่นะคะ ผัดไข่ให้สุก สุกแล้วก็เราก็จะใส่บวบลงไปค่ะ ตามด้วยบวบเลยค่ะ บวบจะสุกยากหน่อยนะคะทุกคนค่ะ เราจะปิดฝาไว้พักนึงค่ะ ตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วค่ะ เปิดฝาเช็คดูค่ะทุกคนค่ะ บวบกำลังจะสุกเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาปรุงเครื่องนะคะทุกคนค่ะ เครื่องของแหม่มก็เหมือนเดิมค่ะ ซอสหอย น้ำตาล รสดี ซีอิ๊วขาว แค่นี้ละค่ะทุกคนค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ชอบหวานจัดหวาน ชอบเค็มก็จัดเค็มค่ะ แต่อย่าหนักเค็มนะคะทุกคนค่ะ ไม่ดีค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่น่าจะสุกดีแล้วค่ะทุกคนค่ะ สุกเรียบร้อยแล้ว หน้าตาประมาณนี้ค่ะ บวบผัดหมูใส่ไข่ด้วยค่ะทุกคน อร่อยยั่วๆค่ะ